จริงนะเนี่ยรีบไม่ได้จริงนะเนี่ย
อ่ะได้แล้ว
โอเคไป
อ่ะแล้วไงต่อ
โอเค ต่อไปก็ไปชวนบูมเอ้ยให้บูมขอให้บูมขอ
อ่ะบูมอยู่ไหน
ตัวตาย <chuckles> รถอยู่นู่นรถคว่ำไปแล้ว
<laughs> รถอยู่ไหน รถคว่ำแล้วอยู่ไหน
<laughs> รถคว่ำไปแล้ว รถกู่ไม่กลับแล้ว
แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปหยิบแร่มาให้ Beem แป๊บ
เอ้า
อ่ะ
ฮะ
แล้วมันวางของยังไงวะเนี่ย ไอ้นะ
มามันเป็นขอบมันเป็นลูกตี้
มา
Beem อะ
<laughs> มาเป็นลูกกิวฉันซะมาเป็นลูกฉันซะ
เออใช่หนวดขาว
จงมาเป็นลูกฉันซะ
<laughs> ยกล้อยกล้อ
อ๋อ
<laughs> รถเป็นยกล้อไปเลย
ตัดไม้ทำลายป่าเขาไปไหนแล้วอะเขาผ่านหน้าเราไปอะ <chuckles> เขา
เฮ้ยขับดีๆดิจะไปถึงบ้านไอ้ Beem เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยจบแล้ว
ถ้าทำอย่างนั้นจริงนี่ตายไปแล้วนะ
หนึ่งโดเนทของให้ Beem มา
เดี๋ยวนะอันนี้บ้านใครวะ
บ้าน Beem อะ
บ้านเราเนี่ยแหละ
ฮะ
อ้าวไม่ใช่บ้าน Beem เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
บ้านเรา
เออวะ
ใช่เหรอ
เอ้าแต่
อ๋อใช่เหรอ
เราช่วย Beem ได้
ใช่ช่วยได้ช่วยได้มันช่วย Beem ได้เออบ้าน Beem จริงด้วยเงินไอ้ Beem เพิ่มเนี่ย
เอ้าอันนี้บ้านกูเหรอสรุป
ใช่
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยแต่ลูกจ้างฟรีเว้ย
นึกว่าบ้านตัวเอง
แต่ลูกจ้างฟรีเว้ย
<laughs> เออ
อ่ะถามหน่อยจุดประสงค์ของเกมนี้คือการทำอะไรวะ
เอ้าโดนแย่ง ไปเพื่อน
รวย
<laughs> แค่นั้นนะ
<laughs>
อ่ะบูมมาบ้านเราได้ไงโอ้โหจบแล้วรู้ที่อยู่ได้ไงเนี่ยโอ้โห ครับ <laughs> ขับ
<laughs> นึกว่าบ้านตัวเองเธอเดินมาซะตั้งนาน เอ้า
เจไอ้สรุปมันคืออะไรวะหินขึ้นลาเหรอ
อะไร
ไอเนี่ยมันคือหิน
หินขึ้นลา
คอปเปอร์
หินขึ้นลา <laughs> หินขึ้นลา
<laughs> หินไม่ขึ้นลา
Beem มีตัง 3,000สักทีดีวะมีตัง3,000สักทีช้าจังเลย
<laughs> บูมช่วยอยู่ไม่ต้องห่วง
เราเป็นฝ่ายการเงินให้ Beem ไปหาของมา
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปขุดหินกัน
ไม่ Beem เหมือนแบบเป็นเจ้าบ้านที่แบบโคตรเป็นภาระอะเหมือนไม่ทำอะไร
เออโคตรภาระอะ
<laughs> ไปจบ
<laughs>
อ่ะแล้วกูมีรถด้วยเหรอเนี่ย อ๋อต้องใช้ 10 บาทในการซื้อ
อืม
อ่ะไม่นะ
เอ้าเก็บได้แค่15อะไรวะเกมกระจอก
<laughs> คืออะไรเนี่ย
ทำไมเจเตี้ย
อ๋อที่ตัดหิน มันทำอะไรได้วะที่ตัดหิน
ก็ตัดหินไง
ก็ตัดหินไงเออก็ตัดหินไง
วิว
ก็รวยขึ้น
วิววิวโอ้โห
ตัดหินให้มันเป็นชิ้นเล็กๆมันจะได้ดีขึ้น
ไป ไปเอาหินมาอีกไป
เอาแมวไม้แล้วใช่ไหมไม้ทิ้งไม่ได้เลย
เออไม้กากเอาหินมา
อันแต่กู <laughs> จะทิ้งเออไม่ได้ทิ้งวะเนี่ยกด drop ก็ไม่ได้ด้วยโอเค drop ได้ละ
เอ้าโดนแย่งไปต่อหน้าเฉยเลยว่ะเด็กไม่ดี
<laughs> อืมนะดีจริง
ไปแล้วมันเป็นลูกจ้างละลาก่อนลาออก
อ้าวเฮ้ยได้แล้วเนี่ย go
เออเยี่ยม ยอดนี่แหละ Beem แค่นั้นแหละ
go complete คืออะไร
เออ Beem หมดประโยชน์แล้วเองไม่ต้องตัดหินละไปตัดไม้มาแทน
ทำไมวะ
<chuckles>
ไป
เอานี่ไงได้แล้วบัลลังก์เนี่ย <laughs>
อะไรวะ โอ้โห
บีมัน5 ทุ่มแล้วนะ Beem แม่ไม่ด่าแล้วถามจริง
นั่นดิ
<chuckles>
<laughs> ถ้านานกว่านี้ก็อาจจะอันนี้กำมัด <laughs> กำมัดอยู่ อันนี้คืออะไรวะ
เครื่องผลิตหิน
อ๋อบ้านอยู่นู่นแล้วเดินมานี่โอ้คนเราไปละ reset กลับฆ่าตัวตาย
บีมอัพเดี๋ยวพอมีตังค์3,000แล้ว Beem ก็อัปเกรดไอ้นี่นะ copper ซะ
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยทำไมขับรถอย่างนั้นน่ะ ทำไมขับรถอย่างนั้น <laughs>
โลกฟิสิกส์สุดสมจริง
<chuckles> ถามจริงทำไมมันขับอย่างนั้น ไม่เข้าใจ
คืออยากมีรถด้วยเห็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยบ้านอยู่ไหนหาบ้านไม่เจอ
บ้านอยู่นี่ไง
ไม่
<laughs> บ้านอยู่นี่ไง
ไม่ ไม่ฉันแกจะเรียกใช้ฉันเป็นแรงงาน
<laughs>
วิธีจอดรถแบบคนรวย ไปดิ Beem ไปตัดหินตัดไม้มาไป มัวแต่บ่นอะไรก็ไม่รู้
มัวแต่ขำอ่ะ
เออวะตัดอยู่นี่
คนเราอ่ะ
สรุปเกมนี้ก็เป็นเกมไทคูนแบบธรรมดาดีว่ะ
ก็เล่นกับเพื่อนได้
เราหาบ้านตัวเองไม่เจอช่วยด้วย
เอา reset ดิ reset เกิดตรงไหนก็บ้านนั่นแหละ
<chuckles> ไม่คือเกิดแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันต้องทำไง <laughs>
ก็มาอยู่บ้าน Beem แทนก็ได้มันเป็นครอบครัวเดียวกัน
เออ เนี่ยเราคือครอบครัวเว้ย
<chuckles>
จงเรียกฉันว่าพ่อซะ
ไม่ไม่ไม่เราคือแรงงานทาสเว้ยเราคือแรงงานทาส
จงเรียกฉันว่าพ่อซะ ไม่ใช่
ไม่คือ
<chuckles>
Beem เป็นเจ้าของครอบครัวใช่ป่ะแต่เราใช้งาน
เออ
Beem เป็นทาสอยู่ตอนนี้
เอาเถอะ
ไปทำอยู่ เร็ว Beem ช้า
อ๋อโอเคเข้าใจละได้ละ
รถนี้ต้องเป็นเฉพาะเจ้าของนั้นถึงจะขี่ได้ใช่ไหมเนี่ยสรุป
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
โอ้ไม่ไหวละไม่ช่วย Beem ละไปนอนเดี๋ยว
เอาจบแล้วเออไปเหมือนกันเออเดี๋ยวก็ไปนอนเหมือนกัน
า
เออโอ้ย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 เอาไปกันหมดแล้วเหรอไม่เห็นจบแล้ว